สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่กุ้งพามาอัปเดตลูกหมูแม่เตี้ย มื้อนี้ก็ วันที่เท่าไหร่ฮะวันที่21เพิ่นความที่17เนาะก็จะได้3มื้อ3 3 4วัน3มื้อ4มื้อนี่ล่ะเนาะ13ตัวอยู่ครบ ชุดนี้แม่กุ้งก็กำลังตามหาเจ้าของอยู่เนาะ ตามหาเจ้าของอยู่ สำหรับแม่กุ้งก็อยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ใกล้ไกลทักเขามาสอบถามเลยเนาะผู้ใดที่อยากได้ลูกหมู สวยๆ <laughs> ของแม่กุ้งเนาะชุดนี้ก็คือ13ตัว ราคาก็จะอยู่ตัวละ 1,000 บาทแม่กุ้งอนุบาลให้5วันเนาะก็จะเป็นพร้อมย้ายบ้านก็คือลูกหมูอายุ35ถึง37วันโดยประมาณเนาะน้ำหนักอะ อยู่ณตอนนั้นเลยชั่งน้ำหนักก่อนจัดส่งเนาะชั่งน้ำหนักก่อนจัดส่ง ตัวใดที่เพิ่น น้อยแห้งเฮากะ บ่เอาเนาะบ่เอาเฮากะแม่กุ้งก็จะเก็บไว้แต่อนุบาลไว้แต่เลี้ยงเองเอาไว้แต่เลี้ยงเอง เอาตัวที่เพิ่นสมบูรณ์เนาะ แต่ถ้าตัวไหนที่เล็กแต่ว่าสมบูรณ์ ก็เอาไปเนาะแต่ถ้าตัวไหนเล็กไม่สมบูรณ์ เล็กเล็กเหี่ยว กับแม่กุ้งจะเก็บไว้เองแต่ถ้าน้อยน้อยอ่องลองแรงๆแบบนี้เนาะอันนี้บ่จะเป็นขนาดที่รุดใส่กันก็รวมกันไปเลยเนาะสำหรับ ลูกหมูในเกณฑ์แม่กุ้งที่แม่กุ้งส่งเนาะกับปกติเรา35 37มื้อก็อยู่ที่น้ำหนัก789 789โดยประมาณเนาะ อาจจะมีตัวน้อยปนไปนำกะ ตัวหนึ่งสองตัวที่เพิ่นน้ำหนัก6กิโลโดย6กิโล ประมาณนี้เนาะนอกนั้นก็จะ789ขึ้นเบิดเนาะตัวใหญ่ก็อยู่ที่8-9โลจากที่แม่กุ้งเคยชั่งน้ำหนักก่อนจัดส่งมาเนาะ ชุดนี้ก็เพิ่นคลอดวันที่17ก็จะเป็นพร้อมย้ายก็จะประมาณ ไม่เกินวันที่25ไม่เกินวันที่25เนาะประมาณวันที่ เดือนนี้มีเท่าไหร่มี31มื้อก็จะประมาณวันที่22ประมาณวันที่22 สิงหาคมเฮ้ยแม่นอยู่บ่แม่นเนาะ <laughs> วันที่17เพิ่นก็ได้30มื้อ31มื้อเพราะว่าเดือนนี้มี31วันเนาะกรกฎาคม ก็จะประมาณวันที่16ก็เต็มเดือน16ก็ประมาณวันที่21 22แม่นเนาะ21 22พร้อมย้ายบ้าน สำหรับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามแม่กุ้งได้เนาะไกลๆก็ส่งได้แต่ว่าก็ไกลแห้งก็ส่งบ่ได้เนาะ ระยะทางก็ไม่เกิน100กิโลกะเปรียบเทียบก็คืออุดรเนาะแม่กุ้งอยู่จังหวัด สกลนครอำเภอพังโคนก็ไปอุดรก็100นิดๆก็ไม่เกินนี้เนาะ บึงกาฬอาจจะได้อยู่เนาะเพราะถามพ่อบ้านเพิ่นว่า ได้บ่เพิ่นก็ได้อยู่เนาะ แถวๆใกล้ๆก็หั่งดีเนาะบ่ได้ไปไกลลูกหมูเฮาจะได้บ่เมื่อย การเคลื่อนย้ายลูกหมูแม่กุ้งก็บ่อยากไปไกลดอกเพราะว่าหนึ่งก็ เพิ่นเป็นสัตว์เนาะ ถ้าย้ายไปไกลหลายก็เฮ็ดให้บางเทื่อเพิ่นอาจจะ บ่สบายบ่สบาย ก็เน้นส่งใกล้ๆเอาสำหรับบริเวณใกล้เคียงเนาะแถวนี่ล่ะ อำเภอ สว่างอำเภอ นี่ล่ะเนาะในเขต ใกล้ๆสกลนครเฮานี่ในเขตสกลนครนี่ต่างอำเภอนั่น เนี่ยก็คืออยากให้ ส่งอยู่ <laughs> แต่ถ้าข้ามจังหวัดไปก็อยาก พิจารณาแหน่จักหน่อยเนาะลิโตนลูกหมูไหมลิโตนลูกหมูไหมกุ้งลิโตนลูกหมูเดินทางเมื่อย นี่มาเบิ่งอันนี้คือลูกหมู3วันเนาะเพิ่งฉีด ยาธาตุเหล็กไป2 ซีซี ตอนนี้ก็คือยังเราต้องนับไปอีกเข็มแรกประมาณ7วัน7วันส่วนชุด20ตัวนั้นยังไม่ได้ฉีดเข็ม2อยู่ แม่กุ้งว่าจะฉีดเข็ม2มื้ออื่นเนาะสำหรับชุด20ตัวก่อนหน้านั้นนะเพิ่นเกิดห่างกันอยู่เพิ่นเกิดวันที่13อันนี้วันที่เกิดห่างกันอยู่4มื้อเนาะเกิดห่างกันอยู่4มื้อแต่ชุดนั้นสวยชุดนั้นก็คือมีเจ้าของแล้วเนาะ20ตัว ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเรื่อยๆล่ะแต่ว่ามาตามหาเจ้าของให้ชุดแม่เตี้ยก็เนาะแม่เตี้ย นี่ งามงามเด้อพี่น้องเด้อแม่พันธุ์เพิ่นก็งามอ้วน ชุดหน้านี่แม่กุ้งจะเฮ็ดเป็น อัน แม่พันธุ์ไว้อยู่เด้ผสมเป็นสาย75เนาะสำหรับผู้ใดที่มองหาแม่พันธุ์สวยๆก็ กดติดตามแม่กุ้งไว้เด้อเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะสำหรับแม่เตี้ยนี่แม่กุ้งว่าเพิ่นทรงเพิ่นงามแล้วก็การให้ลูก ก็ดีเนาะแล้วก็ นี่ลูกเพิ่นสมบูรณ์เห็นบ่ได้หลายถือว่าได้หลายอันนี้ก็คือแม่เตี้ยจะท้องที่2ถ้าเกิดผสมเป็นแม่พันธุ์รอบหน้าก็ จะเป็นท้องที่3เนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง สมบูรณ์เห็นอยู่บ่ ชุดหน้าแม่กุ้งจะเอาแล่นเลดมาใส่เนาะเพราะว่าแม่เตี้ยเพิ่นส่งไปทางลาดหลายหลายโพด จะเอาแล่นมาตัดก็คือทรงยาวเนาะทรงยาวหูปก แม่เบิ่งพุ่นน่ะ เปิดจองเด้อใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเนาะแม่กุ้งจะแปะเบอร์โทรให้ยาวๆเลยจนจบคลิปเลยคลิปนี้ก็บ่มีหยัง <laughs> มาตามหา เจ้าของเนาะมาตามหาบ้านให้ลูกหมู11ตัวโอ้13ตัว <laughs> 13ตัวตัวผู้5ตัวเมีย8ตัวผู้5ตัวเมีย8ตอนนี้ก็ยังเปิดหลอดไฟกกให้อยู่ยังไม่ได้ปิดเพราะว่าอากาศเพิ่นเปลี่ยนแปลงบ่อยไหม ก็เลย บ่ทันได้ปิดให้เพิ่นปิดอยู่กลางวันเนาะแต่กลางคืนแม่กุ้งก็เปิดกลางคืนแม่กุ้งเปิดกลางวันแม่กุ้งปิดเนาะเพราะว่าย่านเพิ่นปรับสภาพบ่ได้ละ หนึ่งก็คือหมูน้อยเฮาอาจจะ ป่วยแล้วก็ สองก็ท้องเสียเนาะท้องเสียคือจังใดล่ะ อากาศเพิ่นเปลี่ยนหั่นนะเป็นไปได้หลายอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้ก็คือยุงหลายเนาะเฮาก็ต้องเปิดทางที่ดีก็เปิดไว้ล่ะเพราะว่าหนึ่งกับยุงก็บ่ได้กล้าเข้ามาใกล้เพราะว่าเพิ่นเป็น กกเนาะเพิ่นฮ้อนตัวนี้ขึ้นนอน <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลอดไฟเนาะหลอดไฟไล่ยุง อย่าขาดช่วงนี้ ถ้าเกิดเฮาคิด จะเฮ็ดนำหมูเนาะจะขายลูกหมูจะขายลูกหมูสิก็ต้องเฮ็ดให้ลูกหมูเฮาสวย อย่าให้มี ตำหนิก็คือตุ่มเนาะถ้าเกิดเพิ่นเป็นตุ่ม ตัวนึงเพิ่นจะติดกันหมดเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่รักษายากเนาะกว่าจะหายถ้าเกิดลูกค้าบ่ติก็บ่มีปัญหาแต่ส่วนหลายเนาะเฮาเน้นขายเฮาก็ต้องให้เพิ่น 100% อยู่แล้วสำหรับ เพิ่นเพราะว่าการที่เฮาเอาไปลูกค้าก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ด ได้บ่เนาะจะรักษาได้บ่จะรักษาเป็นบ่ อาจจะเป็นบางเทื่อน่ะเป็นแห้งหลายเพิ่นอาจจะเสียเนาะเพราะว่า เป็นเปื่อยคล้ายๆโรคติดต่อเนาะโรคผิวหนังแม่กุ้งเคยเจอเนาะสมัยก่อนก็คือ เจอมาหมดแล้วสำหรับผู้ใดที่ติดตามแม่กุ้งแม่กุ้งก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆเนาะก็คือแม่กุ้งเจอมาหมดแล้วช่วงหน้าฝนนี่ แต่ว่าช่วง 5-6 ปีให้หลังนี่ 5-6-7 ปีให้หลังคือแม่กุ้งนั้นรู้จักวิธีการป้องกันเนาะการป้องกัน1เฮาก็ต้องป้องกัน2เฮาก็ต้องรู้จักวิธีรักษา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรติเรื่องหมูหมู เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกคือเก่าละเนาะสำหรับชาวหมูเฮาคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า